อีกหนึ่งปัญหาที่นักเทรดมักจะพบเจอกันบ่อยๆนะครับคำว่า slippage คืออะไร และเราจะหลีกเลี่ยงกันได้อย่างไร วันนี้มาหาคำตอบกัน Slippage นะครับคือความคลาดเคลื่อนของราคานะครับก็คือความคลาดเคลื่อนของราคานะครับที่เราตั้งใจจะซื้อจะขายนะครับกับราคาจริงในตลาดนะครับหรือว่า execute price นะครับ slippage เนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะครับเราจะไม่มีทางทราบได้เลยนะครับว่ามันเกิด slippage ขึ้นตอนไหนนะครับเรามักจะสังเกตนะครับว่ามันเกิด slippage ก็ต่อเมื่อราคานะครับเกิดความผันผวนอย่างรุนแรงนะครับเหวี่ยงขึ้นลงนะครับแบบรุนแรงนะครับกรณีนี้เนี่ยนะครับก็มักจะเกิดขึ้นมาจากผลการรายงานตัวเลขนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับหรือว่าปัจจัยทางการเมืองหรือว่า unexpected event ต่างๆนะครับที่เข้ามาส่งผลกระทบนะครับให้ราคาเกิดความผันผวน ทีนี้นะครับสมมุตินะถ้าเรากดคำสั่งซื้อนะครับที่ราคาทองคำณขณะนั้นเนี่ย 1,900 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับและมันผิดทางกดซื้อแล้วร่วงนะครับเราสามารถวางจุด stop loss นะครับยอมขาดทุนที่ไม่เกิน 1,890 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่ปรากฏว่าณขณะนั้นเนี่ยนะครับราคาเกิดการทิ่มลงอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับบางครั้งนะครับออเดอร์นะครับที่บริเวณ 1890 ที่เราตั้งไว้เนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะขายทิ้งแล้วนะครับขายขาดทุนทิ้งตรงนี้แล้วนะครับบางครั้งไม่มีออเดอร์ที่จะเข้ามา matching นะครับทีนี้ตลาดก็เลยทำการนะครับสแกนหานะครับจุดที่บริเวณที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับเพื่อที่มาทำการ matching ราคานั้นนะครับให้ stop loss เราเกิดขึ้นนะครับก็จะเกิดขึ้นได้ 2 กรณีนะครับกรณีแรกเนี่ยนะครับ slippage นะครับที่เป็นเชิงบวกในที่นี้เนี่ยนะครับสมมุตินะถ้าคุณตั้ง stop loss ไว้ที่ 1890 เนี่ยนะครับแต่ราคามันดันไป match ที่ 1891 บวกลบตรงนี้นะครับนั่นสามารถทำให้คุณขาดทุนน้อยลงนะครับแต่ในกรณีที่มันแย่กว่านั้นนะครับสมมุติถ้าตั้งไว้ที่ 1890 นะครับและราคามันไป matching ที่ 1988 โอ้โห เราขาดทุนไปอีก 2 เหรียญนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยผมว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเริ่มหัวร้อนนะครับเหมือนท่านฟังเพลง Slipknot อยู่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าคุณนะครับส่งคำสั่งซื้อราคาทองคำนะครับและมันถูกทางนะครับคุณซื้อราคาทองคำที่ 1,900 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เหมือนกันนะครับและตั้ง take profit ไว้ที่ 1,910 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับที่ 1,910 เนี่ยถ้าราคามันทิ่มขึ้นไปเนี่ยนะครับแล้วมันไม่มีออเดอร์ที่จะมา matching ที่บริเวณ 1910 ตรงนั้นนะครับราคาทำการสแกนทีนี้สมมุติถ้าได้ราคานะครับไปปิด TP ที่ 1912 อ้าวเกิด slippage เหมือนกันแต่เป็นประโยชน์กับเราแต่ทีนี้เราทำยังไงครับ ถูกไหม
เอาสิวะ โอ้ย เว้นเวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
ในกรณีนี้นะครับทางโบรกเกอร์ก็มักจะยกผลประโยชน์ให้เรานั่นเองนะครับแต่ในกรณีที่เราโดน slippage ที่เป็นเชิงลบแล้วเนี่ยนะครับคุณก็ต้องวัดใจแล้วแหละนะครับว่าแต่ละโบรกเกอร์นะครับจะมีวิธีการมาตรการนะครับเยียวยาอย่างไรนะครับท้ายสุดแล้วนะครับเราจะหลีกเลี่ยงนะครับเหตุการณ์การเกิด slippage นี้ได้อย่างไรนะครับง่ายที่สุดเลยนะครับคุณแค่มี money management นะครับหรือนะครับรอปัจจัยนะครับรู้แหละว่าช่วงเวลาเนี้ยนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญจะออกนะครับและมีโอกาสที่ ราคามักจะสวิงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับทางที่ปลอดภัยที่สุดนะครับที่ควรจะทำก็คือรอให้ผลตัวเลขนั้นออกมาก่อนนะครับและรอให้ราคานะครับวิ่งไปก่อนในจังหวะแรกนะครับแล้วเราค่อยหาจังหวะตามน้ำก๊อก 2 แบบนี้นะครับจะทำให้ปลอดภัยกว่านะครับและจะหลีกเลี่ยงการเกิด slippage ได้ดีกว่าไม่วางแผนอะไรเลยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือสาระความรู้ดีๆนะครับที่ทาง VT Market ของเรามานำเสนอให้ใน EP นี้นะครับส่วน episode หน้านะครับเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับติดตามทุกๆช่องทางของทาง VT Market ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ